สูงที่สันมาร์ทผ่อน หนึ่งพัน บาท สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับกลับมาแล้วครับกับรถเก๋งผ่อนถูกๆเอาใจวัยรุ่นงบน้อยครับอยากได้คันไหนครับทักเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวมาดูรถแต่ละคันกันเลยจ้า อ่านะครับผมตอนนี้นิสสันมาร์ชของผมนะฮะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูคันแรกเป็นสีชมพูเอาใจครับผมผู้หญิงเลยนะฮะคันนี้ล้อกระทะนะครับล้อมงล้อแม็กยังไงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่ใช่ปัญหานะครับก็ภายในจะเป็นเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าแบบนี้นะฮะกระจกมือหมุนนะครับแอร์แบ็กสองลูกกุญแจธรรมดานะครับก็เป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมนะอยากได้คันไหนก็ทักเข้ามานะครับสีชมพูนี่โคตรสวยครับล้อกระทะไม่ชอบจะเปลี่ยนให้อ่ะคันที่สองครับนี่ฮะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันเบาะผ้าเหมือนกันภายในเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะฮะกระจกมือหมุนนะครับเน้นผ่อนถูกผ่อนสบายผ่อนชิวๆนะครับผ่อนไม่แพงนะครับสีชมพูนะครับใครไม่ชอบชมพูจ๋าผมมีสีเขียวจ้านะครับแต่สีเขียวผ่อนพันแปดอ่านะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับล้อกระทะเหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนแม็กให้ไม่ทันนะครับก็อยากได้แม็กลายไหนก็ทักเข้ามาเด้ออ่ะดูภายในคันนี้นะครับผมดูเบาะก่อนโอ้โหนะเบาะผ้าครับผมเกียร์ธรรมดานะครับข้างในอ่าคันนี้ข้างเล่นนะฮะจะเป็นติดรถโรงงานมานะครับสวยๆเลยนะครับงามๆนะฮะสีเขียวครับนะตัวนี้ก็จะเป็นห้าประตูทุกคันนะครับผมด้านหลังก็จะปรับเบาะอย่างนี้ได้ทุกคันนะครับนะใครที่ไปขายของก็พับวงพับเบาะได้นะครับผมสวยๆเลยนะครับหรือมาอีกตัวเรื่องนะฮะรถสีดำนะครับนะมีหลายสีครับผมนะคันนี้ผ่อน หนึ่งพัน บาทเกียร์ธรรมดาครับเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับแอร์แบ็กสองลูกกุญแจธรรมดานะครับคันนี้ลงแม็กแล้วนะครับนี่ฮะ ที สามสิบเจ็ด ครับโอ้โหนะรอๆเลยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ฮะอันนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ หนึ่งพัน บาทปั๊บนี่ฮะนะครับสายขายของครับสายนักศึกษาแม่บงแม่บ้านครับอยากมีรถไปใช้งานนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกครับผมนะอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับนี่ภายในครับคล้ายๆกันนะฮะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันเกียร์ธรรมดาเหมือนกันแอร์แบ็กเหมือนกันครับนะฟังก์ชันเรานี่แบบนะเหมือนกันมากเลยนะครับผมนี่ดูด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะโอ้โหนะฮะอันนี้คือรถเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับ นะฮะยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดนะครับแค่ล้างสีแล้วก็เอามาทำคลิปทำรีวิวให้ทุกคนดูนะฮะนี่ครับเกียร์ธรรมดาหมดเลยฮะนะครับเหมือนกันนะครับผ่อน หนึ่งพัน บาทนะครับนะฮะผ่อน หนึ่งพัน บาทนะฮะอ้าวล็อกครับผมนะ มานะครับรอบคันครับทุกคันเป็นล้อกระทะครับผมอยากได้ล้อแม็กครับแจ้งจ่าได้เลยฮะ ที สามสิบเจ็ด อาร์ พี วัน อาร์ อี สามสิบ ซี แปด ครับเปลี่ยนให้ฟรีขอบสิบห้าแม็กใหม่ยางใหม่นะครับนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมวันนี้ผมเปิดโปรนะครับนิสสันมาร์ชนะครับผ่อน หนึ่งพัน บาทยันเมษาเลยครับผมนะหลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมนะพี่ผ่อนสบายๆนะครับชิวๆเลยยุคโควิดแบบนี้นะครับมีคันเขียวที่ผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย ครับที่เหลือผ่อนพันหนึ่งนะครับยาวๆเลยนะครับใครสนใจครับอยากได้นะครับผมโทรเข้ามาเลยนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะครับจ่าเข้ม รถซิ่งจัดให้รับรถแน่นอน